อุ้ยมาแล้วครับผมการ์ดการันตีบวก8มาแล้วครับผมต้องอย่างนั้นสิเพื่อน จัดไปครับอู้บวก8มา2ใบติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาอย่างนี้นี่มันอันตรายนะมันมาแบบนี้นี่มันอันตรายนะฮะ ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ID เทพๆมีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับเอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแอบเมียเติมเกมนั่นเองฮะ เอาละครับอันนี้ก็วันที่อัดคือวันที่ 5 นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมทางด้านของ
Okay.
22 TOTS The Next Level ด้วยนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญเนี่ยฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วกันครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่ ChampionPass ก่อนแล้วกันครับนี่เราแบบว่าซื้อ ChampionPass ไปเลยเขาบอกว่าเราจะได้ลุ้นการ์ดบวก8ด้วยประมาณ300แล้วก็ซื้อเลยแล้วกันครับ จัดไปฮะโอเคครับเราก็ได้รับ special ก็คือจะได้การ์ดบวก8ที่มันอยู่ในกล่องนี้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นรางวัล
Okay.
ChampionPass ก็เดี๋ยวมาดูกันด้วยครับแล้วก็รับทั้งหมดด้วยนะครับ ปืบปืบ ก็ได้จะเป็นการ์ดบวก8เพิ่มอีกประมาณ 2-3 ใบนะครับแต่มันก็ต้องดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดที่อันนี้ด้วยก็น่าจะครบเลยนะครับ3ใบนะก็น่าจะได้การ์ดเพิ่มสำหรับใครที่เข้ามาแล้วชื่นชอบรายการนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับมา วันนี้ก็งบ 3,000 ก็ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ของดีไหมก็ย้ำว่ามีโอกาสที่จะได้ของดีย้ำแค่ว่ามีโอกาสนะครับคือทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาที่ทำกันมานะมาฮะ22 TOTS The Next Level ครับนี่กดแลกเปลี่ยนก่อนครับ แลกเปลี่ยนสูงสุดมาฮะ โกครับ โอเคก่อนอื่นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือไฮไลท์ของการแบบว่าเติมครบเนี่ยก็คือการ์ดใบนี้เลยครับ21 UCL บวก8 top 150 นั่นเองครับก็หวังว่าน่าจะได้ตัวดีอยู่เหมือนกันครับเราก็ยังอยู่ในรูปแบบ2เหมือนเดิมนะครับก็คือคลิปนี้ลงไปน่าจะแบบว่ากิจกรรมมันน่าจะหมดแล้วนะครับมาทีละ10ครั้งครับโอ้ได้2หลอดครับ ไปคือขอบวก8ในนี้สักอันหนึ่งเอ้ยเมยโอ้แต่ไอคอน108มันน่าจะได้ตัวดียากนะฮะไอคอน108โอ้แล้วก็ได้เป็นปรีซึมด้วยอันหนึ่งครับ เดี๋ยวขอดูนะแต่ว่ากิจกรรมนี้น่าจะได้เงินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเงินตอนนี้เรามีอยู่135,000 135ประมาณนี้ครับอีก2แท่งครับถ้าได้อีก2แท่งคือเราได้การลุ้นบวก8ด้วยนะใบนี้นะครับ อุ้ยมาแล้วครับผมการ์ดการันตีบวก8มาแล้วครับผมต้องอย่างนั้นสิเพื่อน จัดไปครับอู้บวก8มา2ใบติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาอย่างนี้นี่มันอันตรายนะมันมาแบบนี้นี่มันอันตรายนะฮะอีกแท่งเดียวได้ไหมเนี่ย อีกแท่งเดียวเพื่อนได้ไหมเนี่ย ปืบ ปืบ อย่าขุดบ่อล่อปลาเพื่อนแข้งเดียว แข้งเดียว โอ้โหขุดบ่อล่อปลานะไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะโอ้โหแม่งขุดบ่อล่อปลา ขุดบ่อล่อปลา แหมวันนี้เราก็ใส่ไปเท่านี้ฮะ3ครับใส่ไป3นะครับเพราะว่าเราจะให้มันครบไอ้21 UCL บวก8นั่นเองก็หวังแค่เป็นตัว liverpool แล้วกันนะเพราะว่าเอาจริง top 150นี่ถามว่าได้ยากไหมโอ้โหเรียกว่าได้ยากเลยก็ว่าได้นะครับมันไม่น่าจะมีโอกาสที่แบบว่ามันจะหลุดมาง่ายๆเองครับก่อนอื่นไปดูที่เงินกันก่อนครับคือเงินตอนนี้มี135เนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่ากิจนี้เราจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เรามาละ135ตอนนี้ได้มา 20,000 กว่าละ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็น่าจะได้ประมาณ 30,000 ล้านเงินตอนนี้คือได้มาประมาณ 30,000 ล้านนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือเปล่านั่นเองครับไปดูที่แพ็คนักเตะกันก่อนแล้วกันครับแพ็คนักเตะนี่ครับคือบวก8ที่ได้มานะครับมี1 2 3 4 5 5ใบเท่านั้นนะครับ5ใบ6ใบครับ6ใบ7ใบ8ใบ มีประมาณ8ใบนะครับ ก็ถือว่าได้ลุ้นเนี่ยเรามาเปิดการ์ดไอคอนก่อนเลยมั้งเนี่ยพี่ว่าเนี่ย เราเปิดไอคอนก่อนเลยเพื่อแบบว่าลุ้นการันตีแบบทีเด็ดทีเด็ดประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะอะไรจะเกิดมันก็อาจจะเกิดได้นะครับเราเป็นมาโอ้โหมาลินนะครับคือถ้าเป็นมาโก้มาลินนี่คิดถึงFIFA Online 3เลยนะมาโก้มาลินเนี่ยมาครับ102มีโอกาสลุ้นไอคอนด้วยครับ โอ้ โอยาซาบาวนะครับโอ้ย คือมันเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะสำหรับทางด้านโอยาซาบาวนะครับแต่ว่าดวงในการเปิดการเมื่อกี้ถือว่าเรามาอยู่เหมือนกันนะ ไฟมาปะเนี่ยโอ้โหเราเป็นไอคอนเป็นดาวาซูเคอร์โอ้โห300 ล้านอย่าเรียกว่าตัวเองเป็นไอคอนดีกว่า อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นไอคอนดีกว่า ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะไอคอน108แล้วกัน ไอคอน108ไอคอน108เปิดมาเป็นใครเนี่ยโยนครับเอาไม่ถึงหมื่นล้านนะหรอเชื่อไหมว่าโยนครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่แบบว่าเพิ่งเคยจะเปิดได้นะ เพิ่งเคยจะเปิดได้นะสำหรับทางด้านของโยฮันครับเนี่ยเอ้ย เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวเราเปิดใบนี้ก่อน98บวก5นะครับ ลุ้นบวก5ซะหน่อยอาจจะแบบว่าได้แบบตึงๆเนอะ ไม่ตึงนะเป็น EBS เท่านั้นครับบวก5เป็นซีเว่นโอ้โห ขอ liverpool แล้ว liverpool มาจริงนะครับซีเว่นเจอราร์ดครับ เอ้ยขอเจอหลาดมันมาเลยเว้ย แต่ไม่แน่นะแล้วถ้าเราได้22 TS บวก8มานี่แบบรู้เรื่องเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดเป็นพวกการ์ดแบบนี้กันก่อนแล้วกันครับนี่มีโอกาสลุ้นบวก8บวก6ถึงบวก8แล้วแบบว่าปีดีๆก็จะเป็นพวกแบบ E21 ขึ้นมาเนี่ย E21 ปีแคป EBS BTB นะครับแล้วก็ MC ด้วยถ้าเราดวงดีมันก็อาจจะได้ของดีนะอาจจะนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดจากการแบบว่า เล่นกิจกรรมของ ChampionPass นะครับเปิดมาเป็น โอ้โหซานโดรบวก6เท่านั้นเองครับ นี่น่าจะเป็นการ์ดจากอันนั้นนะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมาเป็นอีกใบหนึ่งครับใบนี้ครับขอเป็น21 NG แล้วกันช่วงนี้21 NG มาแรงนะช่วงนี้ครับเป็นพวกอาวาเรสนะครับกองหน้าแมนซิตี้ดาวินนูเนสนะครับประมาณนี้ครับมา6-8 6-8ขอไฟมาก่อน โอ้โหไฟมาไฟโอ้โหราอูกาเซียนี่ตัวบั๊กแล้ว ตัวบั๊กแล้ว จังหวะเนี้ยบั๊กแล้วแหละ บั๊กเขอะเลยอะจังหวะนี้นี่ การนี้เหมือนจะมีอะไรนะเอาจริงเหมือนจะมีนะใช้คำว่าเหมือนจะเฉยแต่พอเอาจริงมันจะมาหรือเปล่านี่ว่า ขอ MC แล้วกันเพื่อน bro บวก8อะเพื่อนบวก8อะโอ้ บวก7โอ้โห ชูเล่ครับนี่ครับกุมหัวเลยกูเนี่ยต้องกุมหัวดิชูเล่ เรามาแล้วคือการ์ดบวก8ตอนนี้ทีเด็ดก็เหลือ5ใบที่แบบว่าทีเด็ดที่สุดแล้วนะครับ สำหรับ5ใบเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีใบอื่นที่แบบว่าเหลืออยู่ไหมไม่น่าจะเหลือแล้ว ตอนนี้การ์ดใบอื่นก็ไม่น่าลุ้นนะครับตอนนี้คือต้องลุ้นใบ5ใบนี้ว่ามันจะได้ของดีแล้วแม่งมีกลิ่นมันจะเจ๊งนะมีกลิ่นมันจะเจ๊ง
Okay.
ใครคิดว่าคุ้มลองกดหยุดก่อนนะแล้วลองไปคอมเมนต์ดูนะว่าพี่จะคุ้มจริงๆหรือเปล่าครับ โหมาเตอุสคอสตาครับผมรู้จักแต่มาเตอุสนูเนสครับผมมาเตอุสคอสตาก็มีหรือ เดี๋ยวเราเปิดไล่เกลือก่อนไล่เกลือสักหน่อยก่อน เพราะว่ามันจะเกลือตลอดมันก็ไม่ได้ปะตอนนี้ไฟโอ้เนี่ย21 U บวก8ถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ยก็อาจจะได้ร่ำได้รวยอยู่นะตัวเนี้ย โอเคตอนนี้การ์ดที่กากที่สุดก็จะเป็นใบนี้แหละครับ แต่ว่า153ใบก่อน153ใบก่อนนะ ปืบ โอ้โห คุณเต้ครับก็ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใบนี้น่าจะไก่ที่สุดแล้วก็น่าจะแบบว่าอาจจะยากนิดนึง ซึ่งเป็นบวก7กับบวก8ด้วยประเด็นน่ะโอ้ย ขอแค่บวก8พอขอแค่บวก8พอไม่ต้องไฟมาก็ได้โอ้โหแล้วเป็น LH ครับเป็นโอ้โหซอยเอ้ยยังดีเอ้ยตอนFIFA Online 3ถ้าใครเคยเล่นต้องเคยเล่นตัวนี้นะซอยฮอฟเนี่ยบวก8นะครับน่าจะฮังการีมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ ซอยฮอฟ โอเคตอนนี้เราเหลืออยู่การ์ดไม่กี่ใบแล้วด้วยเอาเป็นใบนี้ก่อนละการันตีบวก8แล้วกันเนาะ การันตีบวก8ใบนี้นี่ ปี LH เนี่ยขอเป็น ronaldo มานี่คือเราร่ำเรารวยเลยนะใบเนี้ย ronaldo LH น่ะไป113เริ่มต้นไฟมาอยู่แล้วอันเนี้ย ไฟมา LH โอ้โหอิตาลีกองกลางรุก เดลเปโลเหรอ โอ้โหเป็นโรเบโตบาโจครับโอ้โห เอ้เราก็นึกเป็นเดลเปโลถ้าเดลเปโลมันก็ ราคาประมาณนี้คือซึ่งต้องบอกว่าโรเบโตบาโจคนไม่ค่อยนิยมใช้นั่นเองครับเพราะว่าเดลเปโลมันรู้สึกว่ามันจะคล่องตัวกว่าในบางจังหวะแล้วมีความเร็วด้วยนั่นเองครับมา โรเบโตบาโจใจจริงอยากเก็บการ์ดใบนี้มากเลยนะมันมีลุ้น22 TS อ่ะมันมีลุ้น22 TS อ่ะแต่ใบนี้นี่สิ ขอให้ได้บวก8แล้วกันเพื่อนรักการีน่าจังเลย ผมจะรักการีน่า การีน่าจุ๊บจุ๊บ ขอบวก8แล้วกันกาลี อะไรอ่ะ อะไรอ่ะการีน่าโอ้ยเล่นกูแล้ว เล่นกูแล้วการีน่าเล่นกูแล้วโอ้แล้วเป็นโกเกโอ้โหเล่นกูแล้ว โอ้ การีน่า โอ้โหรักกูจังเลยนี่คืออันนี้คือรักผมสุดแล้วใช่ไหม อันนี้คือรักแล้วใช่ไหม โอ้โหไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันเลยนะ โอ้โหเย็ดเป็ดเลยนะจังหวะเนี้ย โอ้ ไม่ให้กูได้ลุ้นเลย ไม่โอ้ไม่ให้กูได้ลุ้นเลย ใบนี้อย่าเป็นแบบใบเมื่อกี้ก็พอนะเพื่อน อย่าเป็นแบบใบเมื่อกี้โอ้โหโอ้โหอาบูบาก้าให้ตายเถอะกูอะไรเนี่ยดวงช่วยขนาดนี้โอ้แล้วตอนลุ้นการ์ดนี่แบบว่าโอ้โหการ์ดบวกปงบวกแปดมาแบบว่าให้เราแบบว่าได้ลงได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย ให้ตายเถอะโรบินแล้วเหลือใบเดียวด้วย <laughs> คือใบนี้คือใบสุดท้ายแล้วต้องโอ้โหใช้เวลาคัดนานด้วยนะโอ้โหตายแล้ว ใบนี้คือโอ้โหคัดนานเลยอะใบนี้คัดนานเลยอะใบเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ ปือโอ้โหคัดนานใบนี้คัดนานเนี่ยคุ้มจัดคุ้มเลย นี่กูไว้ล่างสุดเลยมึงมาดิคราวนี้มึงมาดิ มึงมาดิอันนี้ไว้ล่างสุดเลยนะไว้ล่างสุดเลยนะพวกนี้ไว้ล่างสุดเลยนะ เนี่ยตัวแพงๆคือนี่กูขอคนนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ยดาวินนูเยสเนี่ยขอได้ไหมอ่ะเนี่ย ขอได้ไหมอ่ะนูเนสขอแค่ตัวเดียวเลยไม่ขออะไรเยอะไปมากกว่านี้แล้วขอแค่นูเนสเนี่ยได้ไหม ได้หรือเปล่าได้ไหม ใครคิดว่าได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์ลองกดหยุดคลิปแล้วลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะฮะ ขอให้ได้ของดีแล้วกันนะเพื่อนคือแบบว่ามันเกลือมาเยอะแล้วอะ มันเกลือมาเยอะแล้วอะ อุรุกวัยมานะเพื่อนเนี่ยอุรุกวัยเนี่ยอุรุกวัยเนี่ย อุรุกวัยเนี่ยนูเนสเนี่ยนูเนสเนี่ยเพื่อน ใครก็ได้ขออยู่ liverpool ขออยู่ liverpool แล้วกันเพื่อนขอนูเนสนะ นูเนส ขอร้องเพื่อนได้เถอะนูเนสอะได้เถอะได้เถอะ นูเนสแอนโทนีเอามาเลยมา ronaldo ก็ได้นี่เอา โปรตุเกส โปแลนด์อุรุกวัย3ประเทศนี้แหละฮอลแลนด์ด้วยเอา แอนโทนี โคนาเต้อะไรวะฝรั่งเศสป่ะโคนาเต้เนี่ย ขอร้องละเพื่อนขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน หมาดิ ฮอลแลนด์ เฮ้ยโอ้โห กองนักเบียร์ ประเทศอันนี้แม่งมันกองด็อกเบียร์ไม่ใช่เหรอประเทศเนี้ย โอ้โหประเทศนี้มันกองด็อกเบียร์ปะวะเนี่ย โอ้ยประเทศนี้มันกองด็อกเบียร์น้องๆหนูๆ ประเทศนี้มันกองด็อกเบียร์ไม่ใช่หรือ โอ้โหให้ตายเถอะโรบิน รับแบ็กซ้ายด้วยใครเนี่ยกูถามก่อนใครเนี่ยปัง เดี๋ยวดูก่อนนะใครเนี่ยเดี๋ยวเราดูก่อน โอ้โห ประเทศนี้ โมซัมอะไรเนี่ยโมซัมเบียเหรอโมซัมบิบิลูตเหรอบีดรูทเหรอใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโอ้แต่วิ่งเร็วนะเนี่ยเอ้ยวิ่งเร็วโอ้แต่118นะทำไม118มันราคามันเท่านี้อ่ะ เนี่ย118ราคามันถือว่าราคามันยังน้อยนะ โมซัมบิกอ๋อโมซัมบิกใช่ไหมประเทศอ่ะโมซัมบิก อ๋อ โรเบโตบักโจดิไปโอ้โหไอ้นี่นอกได้เลยเนี่ย ไอ้นี่ก็นอกได้ ครับก็เดี๋ยวเราลองสรุปกันนะว่าเราได้สักเท่าไหร่โอ้โหแล้ว ตัวอะไรเนี่ยเราได้เงินมา 30,000 ล้านบวก 55.6 บวก 8บวก3บวก2บวก ได้มาทั้งหมด 112,000 ล้านเท่านั้นเองฮะโอ้โห 100,000 ละก็ตีประมาณ 100,000 ล้านแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์การเปิดการ์ดเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหกิจกรรมหน้าคลิปนี้ลงไป LN น่าจะมาแล้วนะงั้นก็ฝากติดตามด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ